มันเป็นเรื่องเล่าที่มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ คือแม่หมอมีคำถามอะไรบางอย่างในใจ แล้วก็อยาก recheck ว่า มันใช่หรือเปล่า แต่ว่าไม่อยากเปิดไพ่ แล้วก็ยังแบบเห็นตัวเลขซ้ำๆ แล้วมันก็รู้สึกว่ายังไม่อยากหาความหมายใดๆ ก็เลยไปเดินเที่ยวในสวนตัวเองนี่แหละค่ะ เดินเที่ยวกับน้องแมว เดินไปก็คิดในใจว่าถ้าสิ่งที่เรามันอยู่ในใจอะมาถูกทางอะ เราเห็นผีเสื้อไง เราก็บอกว่าเราอยากเห็นผีเสื้อสีเหลืองนะ ซึ่งตอนนั้นน่ะที่ผีเสื้อที่บินอยู่เป็นผีเสื้อสีขาว แล้วก็ผีเสื้อสีขาวตัวเล็กๆนะคะกับแมลงปอ ก็พยายามไปจ้องว่าผีเสื้อสีเหลืองมันจะมาตอนไหน ไปๆมาๆคือยังไม่เจอ หลังจากนั้นก็เลยปล่อยแล้วก็แบบไปเล่นกับน้องแมว เข้ามาทำภารกิจอะไรอยู่ดีๆ ก็มีเหตุว่าคนน่ะเข้ามาส่งของ แม่หมอก็เลยออกไปรับของ พอไปรับของอ่ะ คุณรู้ไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น พอรับกล่องของขวัญกล่องของขวัญกล่องพัสดุนั้นมาค่ะ แล้ว ก็คุยกับคนส่งของอะไรไปแล้วก็ผ่านกำลังจะเดินกลับอ่ะ อยู่ดีๆอ่ะมันก็มีผีเสื้อสีเหลืองอะค่ะ ตัวไม่ใหญ่นะตัวเล็กๆอ่ะบินมาเกาะที่กล่องอ่ะ บินมาเกาะที่กล่องแล้วรู้สึกว่า มันเป็นเรื่องที่เราพูดกับใครไม่ได้ แล้วเรารู้สึกว่าขอบคุณอะที่มา confirm ให้เรา บางครั้งอะมันก็มาในหลายรูปแบบเป็นขนนก เป็นตัวเลขซ้ำเป็นคำตอบ เป็นความรู้สึกเบาสบาย หรือถ้าคุณอยากจะลองเล่นดูอะอย่างนี้ก็ได้บางทีแม่หมอก็บอกว่า ถ้าแบบว่ามันมาถูกทางจริงๆนะเราอยากเห็นนกบินกี่ตัวอะไรเงี้ยคือไม่ได้ไปกำหนดว่ามันจะต้องเป็นอย่างนั้นไม่เป็นก็ไม่เป็นไรแต่มันเป็นกิมมิคและความสนุกส่วนตัวอันนี้ก็มาแชร์เผื่อใครอยากจะลองไปทำบ้างหรือว่าเผื่อใครมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ นิสัยเหมือนกันนะคะ หรืออยากลองเล่นเหมือนกัน แล้วเราก็ขอบคุณการ confirm ไม่ว่าจะได้เจอหรือไม่ได้เจอเราแค่รู้สึกว่า เราเชื่อใจตัวเองเราวางใจในพลังงานแล้วเราก็อยู่กับปัจจุบันของเรา